โอ้โหมาดูปลาแรดเผือกอะ เขากินแตงกวา เป็นแตงกวาที่แบบว่ามัน เฉามัน เหลวแล้วแหละนะมันจะเน่าแล้ว เอามาโยนให้ปลาดีกว่า นะดูโอ้โห นี่ฮะเป็นไงฮะ เพลินเพลินเลยนี่ นี่ฮะ โอ้เจ้าปลาแรดเผือกฮะ เนี่ยนะ ตามหาเจอไหม โน่น ไอตัวไม่เผือกเอาไปกินแล้ว ตัวเผือกวนอยู่ฮะนะ ปูแกช้านิดนึงนะ นี่เอามา เอาหน่อยเอาสักคำหน่อยนะ อาปอัพนี่ เรียบร้อย ได้กินแน่ๆเนี่ยเอา ค่อยๆแทะไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ย นั่นนะ คือเป็นแตงกวาที่มันแบบเริ่มเฉาเริ่ม เละแล้วนะมันจะกัดง่ายนะไม่ใช่ว่าแตงกวาใหม่ นั่นฮะโดนแทะไปครึ่งหนึ่งแล้ว เอาได้ไหมได้ไหม ลูกมันยาวอ่ะมันแทะยาก ต้องหาปลาย ฮึบฮึบได้ไหม ฮับเอาหน่อยนะ คว่ำแล้ว เอ้ย <laughs> มันไม่อยู่นิ่งมันไม่อยู่นิ่ง ต้องวนใหม่ วนหาทิศทางใหม่ นู่น นี่แหละก็ เพลินๆฮะพามาชมธรรมชาตินู่นแหละเดี๋ยวเขาวนมาใหม่ โอ้โหโผล่หัวขึ้นมาเอามาไหมมาไหม วนหาทิศทาง เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า กินเปล่า วนกลับไปละดู โอ้ไม่สนละ มาทางนี้ละ นี่ฮะปลาแรดเผือกสีทอง อยู่ในคลองแห่งนี้ฮะ ก็ออกลูกออกหลานแล้วนะ รับรองว่า ไม่สูญพันธุ์แน่นอนนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ